เป็นเงินเป็นทองของเพิ่นได้ล่ะ
วันนี้ปลูก Ziricote ครับ วันนี้วันที่ สิบสาม
สาม
ตุลาสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ วันสวรรคต
ของ
ของรอเก้า นะครับวันนี้กลับบ้าน เอา Ziricote ไม้อเมริกากลาง มาให้คุณพ่อสมรกาแดงปลูกนะครับ เอาเลิกเอาใช้ซะหน่อยวันนี้ <coughs> ปลูกง่ายโตเร็วครับ Ziricote
ดึง
วันนี้ได้ปลาหลายตัวนะครับปลาช่อนใส่เบ็ดแล้วก็ได้นก นกตุ๋ม
ตูมนกตูม
นกตูมด้วยนะครับวันนี้ ลาบปาก ว่าสองปีก็เป็นลูกแล้ว
สองหรือสาม
คุณพ่อก็อายุ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าแล้วนะครับ
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่แล้ว ลงต้นไม้ไว้ให้ลูกให้หลาน ไม่ดูต่างหน้า
ไปเอามาไหม
เออ ปลูกต้นนี้ก่อน
พ่อก็จะพากันได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่
ไหมแม่เห็นให้
นกคน นกคนนกว่าท่านใดอยู่ <coughs> ยามมาแรงมากก็มีแต่นอนอยู่ตัว ซื้ออหย่างซื้อ <coughs> คือบ่เสือบ่
มอคโคนาทริโอ
หมอโคนา
อืมมอคโคนา
โอ้ยหมอคือดอกหมอโคนา เบอร์ดี้ <laughs>
อ๋อมักเบอร์ดีป่ะ
เบอร์ดี้สี
เบอร์ดีมันราคาถูกผมก็เลยว่าตัวนี้มันหอมดี
เบอร์ดี้ทูอินวัน โอ้มันหอมดีเบอร์ดี้
อืมสู่ที่โอบ่ได้ดอกที่โอหอมกว่า
แม่นบ่
อืม